เห็นทีเซอร์ EP 11 ของซีรีส์ BonAppetitYourMajesty ที่จะมาเสาร์นี้กันหรือยัง หลายคนสังเกตว่ามีเค้าโครงบางอย่างที่อาจโยงไปถึงเหตุการณ์จริงในประวัติศาสตร์เกาหลี และเหตุการณ์นั้นก็คือ การสังหารหมู่คับจาซาฮวา หรือคับจาซาฮวา แค่ฟังชื่อก็ดูน่าสะพรึงกลัวแล้วใช่ไหม ก่อนหน้านี้เราเคยเล่าไปว่าในปี 1506 จะมีการก่อกบฏครั้งใหญ่ แต่หากย้อนกลับไป 2 ปีก่อนหน้านั้น เหตุการณ์คับจาซาฮวาในปี 1504 ก็อาจเป็นชนวนสำคัญที่เร่งให้การก่อกบฏเกิดขึ้นจริง
เรื่องเริ่มจากพระเจ้ายอนซันกุลทรงล่วงรู้ความจริงที่ถูกปิดบังมาเนิ่นนาน ว่าแท้จริงแล้ว พระมเหสียุน พระมารดาของพระองค์มิได้สิ้นพระชนม์ไปอย่างธรรมดา แต่ถูกขุนนางในราชสำนักกดดันให้ประหารชีวิต พงศาวดารโชซอน หรือโชซอนวางโจซิลก บันทึกไว้ว่าสิ่งที่ทำให้พระองค์เดือดที่สุด คือการได้ค้นพบเอกสารราชการและคำประกาศ ในสมัยพระเจ้าเซจง และพระเจ้าซองจง ซึ่งมีการกล่าวหาพระมเหสียุนว่าทำผิดจริง บันทึกนั้นระบุถึงการปลดตำแหน่งและการลงโทษอย่างชัดเจน และยิ่งไปกว่านั้น พระราชบิดาของพระองค์เอง พระเจ้าซองจง ก็ทรงลงพระนามสั่งประหารมเหสีไปจริงๆ เมื่อได้รู้เช่นนี้ พระเจ้ายอนซันกุลก็โกรธจัดจนถึงขั้นบ้าคลั่ง
ตรงนี้เองที่หลายซีรีส์และงานประวัติศาสตร์ตีความแตกต่างกันไป บางเรื่องเล่าตามพงศาวดารว่า พระมเหสียุนเป็นหญิงที่ร้ายกาจหึงหวงแรงและอารมณ์รุนแรง แต่ในอีกมุมหนึ่ง นักประวัติศาสตร์รุ่นหลังก็มองว่านี่อาจเป็นการเมืองในวังที่ทำให้เธอถูกใส่ร้ายและลงโทษรุนแรงเกินจริง ดังนั้นจะเชื่อมุมไหนก็ขึ้นอยู่กับผู้ฟังแต่ละคนตัดสินเอง แต่สำหรับพระเจ้ายอนซานกุล พระองค์เชื่ออย่างแรงกล้าว่า พระหมื่นปีอินซู คือตัวการใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังการตายของพระมารดา พงศาวดารโชซอน หรือชินหลก ระบุว่า พระองค์ถึงขั้นบุกเข้าไปในตำหนักพระหมื่นปีอินซูทำร้ายพระอัยยิกาของพระองค์เอง และยังแสดงกิริยาลบหลู่ต่อหน้าขุนนางทั้งหลาย ซึ่งในสังคมที่ยึดขงจื้ออย่างโชซอน นี่ถือเป็นความผิดร้ายแรงที่สุด เพราะคือการไม่กตัญญูต่อผู้ใหญ่และราชวงศ์ผู้สูงศักดิ์ แม้พระพันปีอินซูจะไม่ได้ถูกประหาร แต่การถูกทำร้ายต่อหน้าขุนนาง ก็ถือเป็นตราบาปใหญ่ของรัชสมัยยอนซันกุล และยิ่งทำให้เสียงก่นด่าในหมู่ราษฎร เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล แต่เรื่องร้ายแรงยังไม่จบ พระเจ้ายอนซันกุนยังทรงสั่งล้างแค้นครั้งใหญ่ ไล่ประหารขุนนาง และตระกูลที่เกี่ยวข้องกับการปลดและประหารพระมเหสียุน ไม่เว้นแม้แต่ผู้ที่หนุนหลังพวกนั้นด้วย ผลลัพธ์คือ ขุนนางและประชาชนถูกสังหารไปนับพันคน ภายในเวลาไม่กี่เดือน สิ่งที่ทำให้คนสั่นสะท้านก็คือ เหตุการณ์นี้ไม่ใช่การประหารตามกฎหมาย แต่มันคือการกวาดล้างแบบใครข้องเกี่ยว ตายหมด จนทำให้ทั้งราชสำนักและประชาชนต่างหวาดกลัวและยิ่งเกลียดชังพระองค์มากขึ้นเรื่อยๆ และนี่เองคือที่มาของการสังหารหมู่คับจา หนึ่งในเหตุการณ์นองเลือดที่ถูกบันทึกไว้ในพงศาวดารโชซอน ว่าเป็นตัวอย่างอันชัดเจนของความโหดร้ายและบ้าคลั่งในรัชสมัยพระเจ้ายอนซันกุน